สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมเดินออกมาดูในไร่ข้าวโพดนะคะ ก็มาเจอ ต้นนี้ เขาเรียกว่าด่างหรือเปล่าคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ อย่างนี้เขาเรียกว่าด่างหรือเปล่าคะเนี่ย สวยไหมคะ เป็นสีชมพูด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งสีชมพูแล้วก็สีเขียวนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเขียวขาวนะคะ เหลือง ส่วนอันนี้เป็น เขียวเหลือง แล้วก็ชมพูนะคะ อยู่ในไร่ข้าวโพดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็ด่างนะคะ อันนี้เขียวนะคะ แต่ส่วนใบกับขาวสีชมพูนะคะ อันนี้ เขียวเหลืองนะคะ นี่ค่ะ มีเป็นดงเลยนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้สวยนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งเขียวทั้ง ชมพูนะคะ ชมพูก็ กลางใบเป็นสีเขียวนะคะ นี่ค่ะ มาเจอตรงนี้ กอใหญ่เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งเขียวแล้วก็ด่างมาเป็นสีชมพูเหลืองนะคะ กลางใบ เป็นสีเขียวนะคะ นี่ค่ะ ขอบใบสีชมพูกลางเขียวนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมเดินมาเที่ยวในไร่ข้าวโพดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มาเจอ ไม้ ลายด่างแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ